สวัสดีค่ะ พบกับแม่น้อยสาวผู้ไทยอีกแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้แม่น้อยก็อยู่ที่สวนแม่น้อยเองค่ะ แม่น้อยก็อยู่ที่สวนมะม่วงนะคะ ที่เห็นข้างหลังนี้นะคะก็คือ มะม่วงมหาชนกนะคะ ตอนที่ ยังดิบๆนี่โคตรเปรี้ยวเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ แต่ถ้าสุกแล้วนี่ก็จะหวานหอมอร่อยมาก สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้อยก็จะมาเลือกเก็บมะม่วงมหาชนกที่แก่จัด แก่เต็มที่แล้วนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่แม่น้อยเอาไปบ่มนะคะ มันจะได้ เหลืองสวยแล้วก็หวานนะคะ อากาศร้อนมากเลยค่ะวันนี้ ดูท่าเหมือนจะมีฝนตกนะคะ เมฆก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าอากาศยังร้อนมากเลย ค่ะปะไปเลือก ดูมะม่วง ลูกไหนที่แก่เต็มที่แก่จัดแล้วแม่น้อยก็จะเก็บนะคะ ไปเลยค่ะ ลูกนี้ก็ ใกล้จะแก่เต็มที่แล้วนะคะ แต่แม่น้อยยังไม่เก็บนะคะ รุ่นขนาดนี้ ลูกนี้ก็สวยๆค่ะ แต่ว่าแม่น้อยจะให้มันแก้มแดงมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราไปบ่มนั้น สีมันก็จะออกมาสวยและ มันก็จะหวานเพราะว่ามันแก่เต็มที่นะคะ ถ้าเราเอาแบบ ไม่แก่เต็มที่นะคะ ไปบ่มนี้ เวลามันสุกออกมามันก็จะ เปรี้ยวนะคะ ช่วงที่ฝนตกลมแรง เมื่อ สามสี่ วันก่อนนะคะ ทำให้มะม่วงของแม่น้อยนี่ร่วงหล่นลงมาเยอะมากเลย สังเกตตรงที่หัวของมะม่วงนะคะ จะมีสีออกชมพูชมพูแล้ว เริ่มแล้วนะคะ แต่แม่น้อยจะยังไม่เก็บนะคะ แม่น้อยคิดว่ามันยังไม่แก่จัดเต็มที่เท่าไหร่ ลูกนี้สีชมพูสวยแล้วนะคะ แก่จัดเต็มที่แล้ว ดูนะคะ แม่น้อยจะเก็บลูกแบบนี้นะคะ ไปบ่ม ส่วนยางที่ไหลนี่นะคะเราต้องล้างออกนะคะเพื่อเวลามันสุกแล้วมันจะได้สวยนะคะ ถ้าเราไม่ล้างออกมันก็จะเป็นคราบนะคะดำๆกัดผิวมะม่วงเรานะคะ ลูกนี้ก็สุกแก่แล้วนะคะ แม่น้อยก็จะเก็บไปบ่มเหมือนกัน แม่น้อยจะเลือกเอาตัว ลูกที่มันมีสีชมพูเยอะๆนะคะแก้มสีชมพูสวยๆอย่างนี้ เพราะว่ามันจะได้แก่จัดแล้ว ค่ะจะเป็นลักษณะของมะม่วงมหาชนกที่แก่จัดแล้วนะคะ เราก็จะเก็บไปบ่มนะคะ ระวังถือตาด้วยลูก
อึ๊บ นี่ได้มาแล้วค่ะเดี๋ยวเอาอีกนะคะ
วางไว้
วางไว้ก่อนมา
ลูกนี้ก็ น่าจะได้นะคะสักสามสี่ขีดนะคะ ค่อยๆปิด ระวังถือตาเด้อ
นี
ถ้า
่
ลูกแก่ขนาดนี้แล้วนะคะ เวลาเราไปบ่มนะคะมันก็จะสุกหวานอร่อย
อร่อยมาก ว้า เสร็จแล้วค่ะ นี่เลย มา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 ขยับมา
เลือกเอา ปิด
จิ
อืม
อืม นี่ค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ เอาอีกไหม
เดี๋ยวก่อน ที่นางเห็ดยางมันถึง
เอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาอีกไหม
เอาไว้ตอนนั้นยังไม่แก่ก็ได้ตอนนั้นนะตอนนั้นยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่นะคะจะไม่ไม่เก็บ
โอเคปะ
อืม
มีแค่นี้
อืม แล้วเราค่อยมาเก็บอีก ลูกนี้สวยมากๆ
ทำอะไรอยู่
ซึ่งในสวนแม่น้อยนี่จะปลูกมะม่วงมหาชนกไว้ ประมาณยี่สิบกว่าต้นนะคะ
เอาไหม
แบบนี้จะไม่แก่นะคะ ยังไม่แก่แม่น้อยก็จะไม่เก็บไปนะคะ
แล้วนี้ล่ะ
แบบนี้ก็ใกล้จะแก่แล้วแต่ว่ายังไม่เต็มที่นะคะ จะต้องให้มันแก้มแดงกว่านี้ซะก่อน
แก้มแดงแดงหุ้ยมาหุงสุก นี่ มะละกอ แม่ก็มาคิดดกแค่นี้
เห็นมะม่วงแบบนี้แล้วนะคะ คิดถึงพริกเกลือนะคะ แต่ว่ามะม่วงมหาชนกนี่จะ สุดยอดเปรี้ยวมากนะคะ แต่ถ้าสุกแล้วก็ทำข้าวเหนียวมะม่วงนี่จะ อร่อยมากเช่นกันนะคะ ยังไม่แก่เท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ลูกนี้สีสวยมากเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ดูสิคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้อยก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของแม่น้อยจนจบคลิปนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้รับทราบคลิปใหม่ๆของแม่น้อยในคลิปต่อไปและเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้อยได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่น้อยก็ขอขอบคุณค่ะ